ม่สุงคาห้องสอนเห็นกํามันเท่าครับตอนกูก่ออยู่คะนะกําในที่มาสอนกํามันไหนตเตยค่ะเนาะใบสุงคาไหนเมงกลาภาเมงกลาพาเมงกลาภาพะคาคา,าขอเป็นใต้ในแลอําปีแห้งคะนะกํามันเมงกลาภาเมงกลาภาโอเคกําไหนเปว่ากินในบพนท้องวาา่าซา sa sa lâu nè nè nó kin o nè sa thế sa tì sa thế sa tì cam nè ham kin ăn bên nam nam hoán nam sôm chứ nè à tao tao thế tao tì bỏ kin o nè tao thế tao tì quả nè toa toa quả o nè toa thế toa tì toa thế toa tì ตัวเดตัวตีมาเน่ลาลามาอเน่ลาเดลาตีใครว่าในป้องสุดตั้งตีเน่อ่ามาหนังปเปิดดีมเล็กนั่นนะเนาะคืนเน่ตะตะคืนอเน่ตะเดตัดตีตดัตดเดตดัดตีลงเน่เซนเซนลงอเน่เซนเดเซนตีเซนเด เซนตี้กัตเน่เอ้เขาหัวในเ้าเดมา ต่อยลอกันว่ามือก่ห้ามกินอ้อเนะยกินอ้อกินเออน่ะเนาะซาเดเต้าเดอกินอ้อกินเออกว่าอ้อกว่าเออจนนั่นะเนาะก็ไม่เข้าเดี๋ยวมาลอกกันนั่งอ่ำเอาเพราะว่ากินเนี่ยซาเนี่ยอ่ำใจเนี่ยอ่ำกินนะมาซาบูเนี่ยอันดีลอกเป๋านี่ยเข้าเดี๋ยวมาใส่ว่าซาอ่ำกินนะมาซาบูอ่าเพราะว่าอ่ำกว่า ก๋าฮาโตัเนีามัน,นอ่ป้อน,นั้นมนตัตปูอ่ำก่าเนก็มัตัตปูมาเนี่าลาป้อน,นั้นอ่ำม,มาเนมันลาปูเอ่อลอกเปล่านั่นเขาไข่ใส่จนนั้นก็เขาเดมอขอกอมไลนำ้ำเพอเขาหูกร้ยามันว่ามันมน,น,น้ำน่อ่าเขาเดมัดไลอ่ากามันขอกำนั่นน่ะเนาะว่าจานน้ำค่ะยินสมกุก็ค่ะ